สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆคลิปนี้มาพบกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามรอติดตามแนวทางหวยฮานอยเนาะเมื่อวานนี้ผมติดงานนะครับพี่ๆเนาะคลิปเนี่ยผมผมถ่ายลงไว้นานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้โหลดไว้เนาะนะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวาน พอดีว่าหลายหลายเรื่องเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับในในกลุ่มก็วุ่นวายนะครับเมื่อวานนี้ในกลุ่มก็ เหมือนจะมีคนมายึดยึดกลุ่มเราประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็วุ่นวายกันนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามหวยฮานอยเมื่อวานนี้ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเมื่อวานนะครับมาดูของเรา ก็ถือว่าสายเจาะก็ถือว่ามานะครับแต่ว่ามาน้อยเนาะเมื่อวานนี้ นะครับ ผมให้ห้ากับเก้าไปนะครับพี่ๆเฉพาะกิจนะครับสี่เก้าศูนย์กับสามสองนะครับในรอบแรกของเราใครวิ่งรูดที่เก้านะครับพี่ๆเข้าไปที่ เก้าศูนย์ ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆสามตัวเกือบแตกเนาะอันนี้สี่เก้าศูนย์อันนี้ห้าเก้าศูนย์นะครับผิดแต้มเดียวนะครับผิดแต้มเดียวหลักร้อย ส่วนใครที่จับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่สามสองด้วยนะครับพี่ๆ อันนี้เลขตารางนะครับขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับผม ส่วนรอบพิเศษเจ็ดสี่สี่กับห้าห้านะครับในรอบนี้ สายเบิ้ลเนี่ยผมไม่ค่อยได้ให้นะครับเนาะใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าห้านะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับหกห้าศูนย์กับศูนย์ห้านะครับพี่ๆในรอบนี้ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าศูนย์ตรงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ เนาะสามตัวก็เสียดายนะครับพี่ๆกลับหัว ห้าเก้าศูนย์ หกห้าศูนย์นะครับน่าเสียดายนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี สี่เจ็ดหกกับแปดศูนย์ของเราเจ็ดหกไม่มีเนาะในรอบนี้หลุดไปนะครับสรุปแล้วสายเจาะมาในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ปกตินะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆนะครับท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเนาะนะครับก็สนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผม วันนี้เดี๋ยวช่วงค่ำๆนะครับดึกๆเนาะผมจะลงแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆนะครับช่วงดึกๆนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าทำงานทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับผม วันนี้เลขตารางของเรานะครับมาดูนะครับก็จะมีเลขเก้าเลขสอง เลขสี่เลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขหกนะครับผมเนาะสี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หกนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับพี่ๆผมได้ สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับเมื่อวานนี้ศูนย์มาวันนี้ก็ น่าจะน่าจะยังอยู่นะครับสลับศูนย์เนาะน่าจะยังอยู่นะครับใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับผม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเก้านะครับผม สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่สองศูนย์เก้านะครับ ศูนย์สองสี่นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลขสามตัวนี่ผมชอบมากนะครับพี่ๆเนาะ เลขสามตัวขอให้มานะครับขอให้มานะครับ ชอบมากเลย ขอให้มาขอให้มานะครับผม สองสี่ศูนย์เก้านะครับศูนย์สี่ สองหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็เป็นแค่สูตรคำนวณนะครับใครชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆเนาะขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ